แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับผมหน้างานวันนี้นะครับพามาดูร้านนะครับร้านอะไรนะหนู
ต่อส่วนกิจคอนกรีต
สอสุวรรณกิจคอนกรีตนะครับผมก็อยู่บ้านคนใต้พี่กดไปดูใกล้ๆนะครับนี่หล่อนะครับ เมื่อกี้แคะแซะแงะถามเขาว่านะครับว่าเวลาเหล็กที่จะมาใส่เนี่ย ตากฝนหรือเปล่านะครับนี่เลยพี่กดมาดูนะครับตากฝนหรือเปล่านะครับนี่เหล็กเป็นแบบนี้นะครับ โดนฝนก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นเหล็กประมาณว่าเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผม ทีนี้นะครับ เวลาเทลงไปนะครับก็ทำการปาดหน้าแบบนี้นะครับก่อนจะเทพี่กดไปดูใกล้ นี่นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นแบบเป็นพิมพ์นั่นแหละนะครับก็ทำการ ทาน้ำมันนะครับผมกดมาดูใกล้ นี่ในร่องดูในร่องให้ด้วยในร่องข้างๆน้ำมันนะครับทาน้ำมันแบบนี้ นะครับเวลาวงออกมานะครับ เวลาวงออกมานะครับก็จะสวยลักษณะแบบนี้เลยนะครับจะเห็นว่าไม่มีตามดเลยนะครับรูนี่เขาเจาะเอาไว้นะครับเขาเจาะเอาไว้เพื่อที่ จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไร ให้ เป็นรูระบายนะครับอันนี้คือวงส้วมนะครับเราจะเอาไปทำวงส้วมหรือจะเอาไปเลี้ยงกบเลี้ยงปลาอะไรก็สามารถใช้ได้หมดนะครับก็จริงๆแล้วนะครับร้านนี้นะครับอยู่ใกล้ๆบ้านแค่แงะเองนะครับก็มา ใช้บริการเรื่อยนะครับอ่ะมาดูป้ายหน่อย นี่นะครับผมพี่กดให้เห็นเบอร์โทรด้วยนะครับก็อันนี้นะครับก็จะเป็น งานเสานะครับผมงานเสาก็อย่างที่บอกนะครับก็เสาของ ร้านนี้นะครับเขาไม่ได้ไปผูกเหล็กแล้วตากฝนตากแดดไว้นะครับผูกเสร็จเขาใส่เลยนะครับก็ทำการผูกในร่มใช่ไหมหนู ผูกในร่มเรียบร้อยนะครับผมก็อันนี้นะครับถ้าใครอยู่กำแพงเพชรอยู่ บริเวณบ้านโคนใต้นะครับแนะนำเลยนะครับร้านนี้นะครับบอกเลยว่า วัสดุนะครับ มีจำหน่ายเยอะนะครับผมเข้ามาดูกันแล้วกันที่ร้านแล้วกันนะครับเบอร์โทรเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ